สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
ป้าหมด
เมื่อนี้ก็มาพบพ้อกันแล้วพี่น้องเอ้ยกับซ่องน้องมวย
เอา
ดำเปิดเลย
ไว้
ได้ยินบ่พี่น้องผ้าห้องพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุงข้าวเที่ยงเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าว
ข้าวเที่ยงกับแกงหน่อไม้
มื้อนี้ก็
เที่ยงแกงหน่อไม้
กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย อยู่ที่เที่ยงน้องมวย
ยายบุญรอดไปหาหน่อไม้มาแกงให้ถาลูกกำลังใจ
กำลังใจว่าสัตว์พี่น้องเอ้ย
ว่ากับหนากับหลัง เป็นความสุขของลูกหลาน งานแค่ทำไมแกงกับหลัง
เป็นความสุขของลูกของหลานนั่นแหละวานไปเก็บบักพริก
เมื่อวานนี่บ่ได้มาพี่น้องแม่ใหญ่บุญรอด
บ่ได้มาไปเก็บบักพริกบ้าน
มื้อนี้เพิ่นมาโซซีมือพี่น้องเอ้ย
โซ่ก็แสบได้พี่น้อง
แม่นโซซีมือแกงหน่อไม้
บ้านนี้มาเป็น
เบาแม่นพี่น้องเอ้ย
บ้านนี้คือ อันนี้ อันนี้นะ
รอมันเลยว่า
เบาแม่นคนขยันคนหล่อ
จะเดี๋ยวปิดหน้าห้ากล่อง
สบายดีป้าลุงสุขสุขคนมาเด้อกินข้าวนำ
เบาแม่น
บ่าวแม่เด้อ
เบาแม่นเพิ่นก็อยากอายๆพี่น้องเอ้ยหน้าตาดีดีเบิ่งแหน่กว่าพี่น้อง
แซ่บไปได้นี่
ผมก็ยังพูดอันเด็ดผมยาว
หล่อ โอ้ยเพิ่นบวชพี่น้องเอ้ยช่วงน่ะเพิ่นบวชนำ
บวชน้ำปู
ปู่ที่บ่าวขวัญไปถ่ายเบิ่งหั่นแหละ ปู่เสียบช่วงนั้น
ปูเสียแล้วก็บวชน้ำ
แม่น
บวช
มื้อนี้ก็มากินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยในบรรยากาศ อบอ้าวพี่น้อง
คนก็กำลังสิตกเนี่ย
คล้ายๆฝนสิตก
สังเกตเบิ่งด้านล่างอันน้องแม่นเนาะดำคือหรือมาเลยพวก
พี่น้องท้องผ้าอุ
แซ่บ้แซ่บแซ่บ
ย นี่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ บ่าวขวัญ <laughs> นอนแทบสิบ่ได้พู
ด้านล่างด้วยสะ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
เห็นราคาสองสันด้านล่าง
กูบ่ได้ใส่ฮอตโค
หัวจนว่านอนก็บ่เป็น
นี่พี่น้อง
มันหัวบ่
ได้ยินบ่เสียงผ้าเสียงฝนพี่น้องเอ้ย นี่ด้านล่าง <laughs> นอนเกือบบ่ได้เมื่อคืนนี่มันหัว
ราคาสองสัน
บ่าวขวัญกับสาวมวยกับพากันนั่น ฮุบผาตังพี่น้องเอ้ย มา
ไปเดี๋ยวนะพระตังเตรียมมา
แม่นใครแต่เอาผาตังมาคันแม่นบ่เอาผาตังมานี่บ่มีบ่อนนอนพี่น้องเอ้ย
โอ้ลืมมาแก่หัวข้าว
นี่ บ่อนอยู่บ่อนนอนพี่น้อง
เจ้าง่าย
ฝนผ่ากำลังมาตอนนี้ บ่าวขวัญก็เร่งพี่น้องเอ้ยเร่งดำไห้ดำหน้าก็ยังบ่ทันแล้วดอก เหลืออยู่ประมาณ 6-7 ไห้
ว่านี่เท่าแม่บ่ได้มาเนาะเฮาพากันซื้อข้าวปุ้นมาไว้ตำมาไว้สั่วเพน สั่วข้าวปุ้นกินเห็ดเส้นบ่าวควันกับน้องแม่นโอ้ย จะที่ผูที่ผ่า
คือเพิ่นก็อยากจะหนังบ่
หึ
เขา
มันซื้อ
มันซื้อบ่หาม
เขาซื้อ
ซื้ออยู่อะเขาเย็นก็ซื้อ
บาดนี้บ่เอาปนกันแม่เอ้ย
ซื้อเขา
ถ้าเฮาบ่
มันเป็นมวย
เอาข้าวเย็นใส่แม่น ແມ່ນ.
ມັນກໍຊື້ຄືກັນ ຂ້ອຍກິນ.
ຖ້າເຂົ້າຊືດນີ້ເພິ່ນວ່າຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານບໍ່ຄ່ອຍສະບາຍເພິ່ນວ່າ ບໍ່ຢູ່ດີມີແຮງເພິ່ນວ່າ. ຖ້າເຂົ້າຊືດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂບລານເພິ່ນເວົ້າມາວ່າ ຖ້າເຂົ້າຊືດແລ້ວ ຄົນໃນເຮືອນໃນຊານຂອງເຮົາມັນຊິບໍ່ໄດ້ຢູ່ດີມີແຮງເພິ່ນວ່າ.
ເອົາດີກວ່າຫາມາ
ຕາມຄຳໂບລານເພິ່ນ.
ນີ້ຜູ້ບໍ່ໄດ້ມາລໍ.
ວ່ານີ້ສົດພລິກເປັນໜ່ວຍເດ້ນ້ອງແມ່ນ. ປິດກ້ອງແລ້ວ ຜູ້ຜາ ຜູ້ຜາ.
ມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຂວັນກັບບ່າວແມນ ຈັດການຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ໂອ້ຍ ສຸດຍອດ. ຟັງເບິ່ງຕອນທ່ຽງເດີພີ່ນ້ອງວ່າຕອນຄ່ຳແໝ
ຕອນທ່ຽງ
ຕອນຄ່ຳເຮົາດຳນາແລ້ວວ່າເຮົາຊິກິນຫຍັງຕໍ່ໄປ. ເຮົາກະ
ໃຕ້ຖຽງແລ້ວບໍ່?
ແຕ່ຕອນນີ້ເຮົາກະຫາກະຂຶ້ນມາແຕ່ດຳໄຮ່ດຳນາພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຫື່ອສາວໝວຍກໍຍັງເຕັມຢູ່ນີ້ ຫາກະຂຶ້ນມາແຕ່ໜ້າໄຮ່ໜ້ານາ.
ມື້ນີ້ນັ້ນທັງລົກແລ່ນລົກກ້າ ທັງແລ່ນໄປດຳນາ ກ້າບໍ່ພໍ. ເບິ່ງຊົງບ່າວຂວັນຄືຊິຢາກກິນເຂົ້າ. ບໍ່ຢາກຈັ່ງໃດນີ້ ບ່າຍໂມງ ບ່າຍ 1 ແລ້ວ.
ເຕີມຄວາມຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຂວັນກໍຊື້ນີ້ແຫຼະ ແຟນຕ້າພີ່ນ້ອງ ນ້ຳອັດລົມມາກິນ. ມັນຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຸກດຽວນີ້ກໍແພງແພງ ເກືອບເຂົ້າ 40 ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວໝວຍເປັນຫຍັງບາດ ຖືກໃຈບ່າວແມນວ່າຊັ້ນ. ອາລົມດີເພິ່ນວ່າ ທັງກິນເຂົ້າທັງຫົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດດີ.
ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ
ສົງໄສແມ່ໃຫຍ່ອັນແກງໃສ່ອີສັງມື້ນີ້. ຖ້າອັນພາບບໍ່ຊັດບໍ່ຄົມຈັ່ງໃດ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ຫົວ ແມ່ນ ກິນເຂົ້ານຳຫົວນຳນີ້ ຫຍັງກໍຖ່ວງເວລາ ບໍ່ໃຫ້ມັນຮອດ ບໍ່ໃຫ້ມັນອັນໄດ້ລົງໄປດຳນາໄວ.
<laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງດຳນະໂຄດລຳບາກເລີຍ ແດດ ແດດພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາກໍມາຄຶ້ມເອົາຫວ່າງນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ ພາກັນດຳສາມຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ບໍ່ເຫັນຕົກ.
ບ່າວແມນ ນ້ອງມວຍ ບ່າວຂວັນ ພາກັນດຳແນມໜ້າແນມຫຼັງແນວໃດກໍບໍ່ແລ້ວ.
ເຮົາກໍໄດ້ດູດດຳເອົາ.
ແມ່ນ ມື້ນີ້ເຮົາກໍສູບນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູບນ້ຳຈາກລຳຫ້ວຍມຸງ ແລ້ວກໍເຂົ້າສູ່ນີ້ແຫຼະ
ໄຮ່ນາ.
ແມ່ນ ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດ ເຂົ້າໜ້າໄຮ່ໜ້ານາພີ່ນ້ອງ ມືດຄຶ້ມທ້ອງຟ້າທ້ອງຝົນ. ນະກະນ້ຳພີ່ນ້ອງ ສາຍທໍ່ ບ່າວຂວັນກະສູບນ້ຳມາໃສ່.
ກິນເຂົ້າເຢັນອີກ.
ສຽງຟ້າກໍຮ້ອງມາ ເຮົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເນື່ອງຈາກວ່າຊ່ວງນີ້ເຮົາກໍບໍ່ຈັກດຳໄຮ່ດຳນາ ແລ້ວກໍຍາກແດ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິລົງຄລິບບໍ່ຫຼາຍ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພ. ນີ້ແຫຼະ ເຊັ່ນເນື່ອງຈາກວ່າບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງກໍບໍ່ ບັນຍາກາດກໍບໍ່ເປັນໃຈໃຫ້ ບໍ່ເຕັມໃຈປານໃດພຸ້ນ ຟ້າຝົນກໍມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າສູ່ເຮືອນຄົວເຮົາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນອີ່ມແລ້ວ ແມ່ໃຫຍ່ບຸນລອດ.
ສະບາຍດີ.
ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈອີກແລ້ວບໍ່?
ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ ຜູ້ໄກຜູ້ໃກ້
ເຮົາມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ອີກ ແມ່ໃຫຍ່ບຸນລອດ.
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ອີກ.
ຊິໄປໃສແມ່ໃຫຍ່?
ໄປຕັກຂີ້ຍາງ.
ຝົນຊິຕົກ
ເພິ່ນຊິໄປຕັກຂີ້ຍາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານຝົນຕົກຮຳຂີ້ຍາງນີ້ ເຮົາກະຊິເອົາມາດັງໄຟນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້
ຕັກມາດັງໄຟ
ເດ້ຂີ້ຍາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ສະໝວຍ. ຂີ້ຍາງ
ມັນກໍບໍ່ຢາກຈັບປານໃດດອກ.
ແມ່ນ.
ມັນເປັນນ້ຳມັນບໍ່ແມ່? ມັນກໍຕິດແຮງ ຕິດຄັກ.
ນ້ຳຕົ້ນໄມ້ນະ ນ້ຳມັນໄມ້.
ຄືວ່າໄມ້ສົນ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າແນວດັງໄຟນີ້ເພິ່ນກໍໄປຕັກຂີ້ໄມ້ຍາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕຳອິດນະເພິ່ນກະຊິພັນເອົາຂີ້ໄມ້ດອກ ຂີ້ໄມ້ດອກ ແລ້ວກໍເອົານ້ຳຂີ້ໄມ້ຍາງນະມາເທໃສ່ຂີ້ໄມ້ດອກ
ປະສົມກັນ
ປະສົມປະສານກັນ ແລ້ວກະໄປຕາກແຫ້ງບໍ່ແມ່ໃຫຍ່?
ບໍ່ໄດ້ຕາກແລ້ວ
ບໍ່ໄດ້ຕາກເນາະ
ແລ້ວກໍມາດັງ
ປະສົມກັນແລ້ວ ແລ້ວກໍເອົາມາດັງ ມາດັງແລ້ວມັນກໍລຸກພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍມາຕິດໃສ່ກັບຖ່ານກັບຫຍັງນີ້ແຫຼະ ມັນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ກະແທນຂີ້ກະຕົກເຮົາໄດ້ ຫຼືວ່າຂີ້ກະບອງ ແນວດັງໄຟເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາໄດ້ງ່າຍໆຕາມນີ້ແຫຼະ ທຳມະຊາດເຮົາ.
ເພາະບໍ່ໄດ້ຊື້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນຮູ້ຈັກອັນວິທີການຫາແນວດັງໄຟ.
ໄປກ່ອນເດີບາດ.
ໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍມາແກງໜໍ່ໄມ້ໃຫ້ລູກໃພ້ກັບນ້ອງຊາຍນີ້ແຫຼະມາກິນພີ່ນ້ອງ. ກິນໄວໆເດີສາວໝວຍເດີ ຈະຊິໄດ້ລົງນຳນາໄວໆ.
ກິນຈົນອີ່ມ.
ຂີ້ໂກງເດ້ສາວໝວຍນີ້ ຄ່ອຍກິນຄ່ອຍຫຍິບຄ່ອຍແຍ້ມຢູ່. ກິນເວລາໄປນຳນີ້ ບ່າວຂວັນສັງເກດຢູ່ນີ້ນີ້. ນັ້ນ ໂກ້ອີກແລ້ວ.
ແຫກຕຸ້ຍເຂົ້າ.
ສາວໝວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າຫຍອກກັນ.
ແນວໃດເຮົາຊິໄດ້ສາວໝວຍ ເຮົາກໍເຮັດເອົາ.
ບ່າວຂວັນກໍຊິໄດ້ລົງໄປຄາດນາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍນີ້ແຫຼະ ຊື້ນ້ຳກ້ອນມາພີ່ນ້ອງ ເຕີມຄວາມເຢັນ
10 ບາດ.
ຕັ້ງ 10 ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳແຂງນີ້ກໍໄດ້
ມັນແພງ
ແພງອີ່ຫຼີ 10 ບາດພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນນ້ຳນີ້ກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ 40 บาท เกือบเข้า 40 บาท เฮ็ดหยังก็ได้ซื้อกินพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ เนื่องจากว่าเฮาก็บ่ได้ไปหาหยังคือแต่เก่าเนาะสาวหมวย แต่ก่อนยังว่ามีเวลาไป แต่เดี๋ยวนี้เฮาบ่มีเวลา
ຊື້ເຮົາກໍຊື້ແຄ່ພວກແບບ
ແມ່ນ.
ເຮົາຮ້ອນແລ້ວແບບຄິດຢາກນ້ຳກໍໄດ້ຊື້ເຫິງໆດອກ ຊິໄດ້ຊື້ເທື່ອໜຶ່ງ.
ເຫິງໆຈັ່ງໄດ້ຊື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືແນວນີ້ແຫຼະ ກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຂອງກິນ.
ແມ່ນ ກິນກໍຕາມທຳມະຊາດນີ້ແຫຼະ ຫາກິນໄດ້ງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານເຮົາ. ມື້ນີ້ບ່າວຂວັນວ່າ ສົງໄສຝົນຊິຕົກແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າເຮົາບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບຈັ່ງໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຂວັນວ່າສົງໄສຝົນຊິຕົກແຮງ ມືດຄຶ້ມມາ ຟ້າກໍຮ້ອງຟ້າ
ຊ່ວງນີ້ກໍ
ເປັນຊ່ວງໜ້າຝົນ.
ເປັນຊ່ວງໜ້າຝົນ ຊ່ວງດຳໄຮ່ດຳນາບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ FC ທຸກທ່ານ ລຸງປ້າລຸງທຸກຄົນເນາະ ທີ່ວ່າສາວໝວຍບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ ລົງຄລິບບາງທີກໍມື້ລະຄລິບ ສອງຄລິບ.
ແມ່ນ.
ກໍຢ່າເພິ່ງເຊົາຕິດຕາມເດີ ເປັນກຳລັງໃຈສາວໝວຍຕໍ່ໄປຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດຈັ່ງໃດຊະ.
ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍຢ່າຫ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຂວັນກະຫິວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ແມ່ໃຫຍ່ບຸນລອດ ໜ້າຮັບປະທານ ໜ້າກິນຈິງ
ໆ. ບ່າວແມນເພິ່ນກໍຫຼີກ ທາງໃຫ້ບ່າວຂວັນແຫຼະ.
ແມ່ນ ນີ້ ບ່າວແມນກັບ ຫຼັງຈາກທີ່ກິນໜໍ່ໄມ້ສີມືຍາຍບຸນລອດ ກໍມາເຕີມພະລັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ດ້ວຍອີຫຍັງວະ ແພນຕ້າພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຂວັນກໍອ່ານບໍ່ຄ່ອຍເປັນ.
ນ້ຳສົ້ມແຟນຕ້າ.
ພຸ້ນ ສາວໝວຍແຫ່ງຮູ້ ເພິ່ນຮຽນສູງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮຽນຫ້ອງ ມ.1 ສ່ວນບ່າວຂວັນຮຽນ ມ.5 ຮຽນຕ່ຳກວ່າເພິ່ນ ເພິ່ນຮຽນ ມ.1 ບ່າວຂວັນຮຽນ ມ.5. ໄປພີ່ນ້ອງ ຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ ບາຍບາຍ ພົບກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.